ต้มไข่แบบไม่ใช้น้ำ ทำแบบนี้แกะเปลือกไข่ออกง่ายมาก ไข่จะมีความนุ่ม เด้งๆ เปลือกไข่จะมีความบาง นิ่ม ไม่ติดไข่ขาว แกะง่าย แล้วก็ได้ไข่สวยทุกฟองเลยค่ะ ไข่ที่ต้มในน้ำด้วยวิธีเดิมๆแล้วแกะไม่สวย ให้มาทำตามคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มทำจะมาเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะคะว่าต้มไข่ตามคลิปจะแกะง่ายได้ไข่สวยทุกฟอง แต่ถ้าเกิดต้มแบบวิธีเดิมๆ บางครั้งแกะออกมาแล้ว เปลือกไข่ก็ติดไข่ขาว ดูไม่น่าทานเลย และไข่ที่นำมาใช้ในวันนี้ก็เป็นไข่แผงเดียวกันทั้งหมดค่ะ เมื่อเราเห็นความแตกต่างแล้ว เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีวิธีการต้มไข่ให้แกะเปลือกออกง่ายๆ ได้ไข่สวยๆ ดูน่าทานมาฝากทุกคนค่ะ วิธีที่จะพาทำในวันนี้ เราจะไม่เอาไข่ไปต้มในน้ำนะคะ แต่ทำออกมาแล้วจะได้ไข่ต้มที่นุ่มๆ เด้งๆ หอมๆ ไข่นี้เจ๊หิวจะแยกออกเป็นสองส่วน คือทำไข่ต้มแบบไม่ใช้น้ำ และส่วนที่สอง การต้มไข่ในน้ำด้วยวิธีเดิมๆค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันก่อนเลย อันดับแรกเจ๊หิวก็จะนำไข่ไก่ไปล้างทำความสะอาดก่อน เพราะบางทีอาจมีขี้ไก่หรือมูลไก่ติดอยู่ตรงเปลือก หากเราไม่ล้างไม่ทำความสะอาด มูลไก่หรือขี้ไก่ก็จะแทรกซึมเข้าไปตามรอยร้าวของเปลือกไข่ได้ค่ะ เวลาที่เรากินก็อาจจะท้องเสียได้ ก็ให้เพื่อนๆล้างไข่ตามวิธีที่ตัวเองถนัดได้เลย เจ๊หิวก็จะใส่เกลือผสมกับเบกกิ้งโซดาลงไปนิดนึง แล้วก็ล้างๆถูๆตรงเปลือกไข่ให้ขี้ไก่ที่เกาะอยู่หลุดออกมาค่ะ จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง การต้มไข่ด้วยวิธีเดิมๆ หลายคนเวลาต้มก็จะใส่เกลือลงไปในน้ำแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นำไข่มาใส่ แต่วันนี้เราไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะ ให้นำชามกระเบื้องเล็กๆมาหนึ่งใบ วางไว้ตรงกลางตามแบบในรูป จากนั้นก็นำไข่มาวางไว้ที่รอบๆ เดี๋ยวเราจะนำเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชู ใส่ลงไปในชามกระเบื้องค่ะ เจ๊หิวจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณ สองช้อนโต๊ะ และตามด้วยเกลืออีกนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมด ละลายเข้ากันดี เราจะทำไข่ต้มด้วยวิธีนี้ค่ะ แต่พอเวลาทำเสร็จแล้ว ไข่ของเราจะมีความนุ่ม เด้ง แล้วก็หอมมากๆเลย ไข่ขาวก็จะไม่แข็งกระด้างด้วย และที่สำคัญเวลาแกะออกมาแล้ว เปลือกนิ่มมาก ไม่ติดไข่ขาวเลยค่ะ แกะง่าย แล้วก็ได้ไข่สวยทุกฟอง เจ๊หิวใช้เวลา สิบ นาที โดยใช้ไฟกลาง จากนั้นก็รอจนสุก เปิดฝาออก แล้วก็ตักไข่มาน็อกในน้ำเย็นค่ะ การที่เราใส่เกลือและน้ำส้มสายชูลงไปในชามกระเบื้องตรงกลาง จะช่วยให้เปลือกไข่หลุดออกง่าย และตอนที่เราแกะเปลือกไข่ก็จะไม่ติดไข่ขาว น้ำส้มสายชูจะทำให้เปลือกไข่นิ่มลง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะว่าการทำไข่ต้มด้วยวิธีนี้ จะแกะเปลือกไข่ออกง่ายจริงไหม และไข่จะมีความนุ่มเด้งจริงอย่างที่บอกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ ในคลิปเจ๊หิวจะแกะเปลือกไข่แค่ตรงกลางนะคะ และที่เหลือเดี๋ยวจะแหวกให้ดูเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องแกะเปลือกไข่ออกทั้งหมดค่ะ แกะแค่นิดเดียวก็แหวกเปลือกไข่ออกมาง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหม เปลือกไข่ไม่ติดไข่ขาวแม้แต่นิดนึงเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแหวกให้ดูนะคะ แหวกออกง่ายมาก แล้วก็แกะง่ายมากด้วย นี่เลยค่ะทุกคน แค่ขยับนิดนึง เปลือกก็หลุดออกมาแล้ว นุ่มแล้วก็เด้ง ดูน่ากินแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไข่ฟองนี้เจ๊หิวจะลองเคาะแค่ตรงกลางค่ะ แล้วก็จะลองแกะเปลือกแค่ตรงกลางดู จะไม่เคาะเปลือกไข่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็แกะตรงกลางออกนิดนึง และเดี๋ยวจะมาแหวกให้ดูเลยค่ะว่าเปลือกไข่จะหลุดออกง่ายอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะแหวกออกให้ดูค่ะ เปลือกไข่หลุดล่อนออกง่ายมาก แล้วก็ไม่ติดเปลือกด้วย เห็นไหมคะ นี่ ได้ไข่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ต้มไข่ด้วยวิธีเดิมๆแล้วแกะไม่สวย ก็นำวิธีนี้ไปใช้กันได้ค่ะ หลังจากที่เจ๊หิวทำไข่ต้มด้วยวิธีนี้ สิ่งที่สังเกตได้แล้วก็แตกต่างจากการต้มแบบเดิมๆก็คือ การทำไข่ต้มด้วยวิธีนี้ไข่จะมีความนุ่ม เด้ง แล้วก็มีความหอมมากกว่าค่ะ แต่การต้มแบบวิธีเดิมๆที่เราทำกันอยู่ จะรู้สึกว่าไข่ขาวมีความแข็งกระด้าง แล้วก็ไม่ค่อยเด้งค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะพาไปดูนะคะว่าไข่จากแผงเดียวกัน ถ้าต้มโดยวิธีเดิมๆ ที่นำไข่ไปต้มในน้ำแล้วใส่เกลือ เวลาแกะเปลือกไข่ก็จะติดกับไข่ขาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็แกะยาก เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเคล็ดลับในการทำไข่ต้มให้ได้ไข่สวยๆ ไม่ติดเปลือกไข่ที่เจ๊หิวนำมาฝากในวันนี้ชอบกันไหมคะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการทำไข่ต้ม ที่แกะง่ายๆ ได้ไข่สวยๆ นุ่มๆ หอมๆ เด้งๆ กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยค่ะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย